ข่าวจริงแจ้งข่าวด่วน สบคกทม สั่งด่วนกลุ่มนี้โชคดี จ่ายรายละ ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิการเยียวยาต่างๆค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวด่วนนะคะ ซึ่งมีข่าวล่าสุดนะคะ ว่าทางสบคกทมนะคะ ได้ประชุมหารือนะคะและก็สั่งด่วนเลยนะคะ ซึ่งก็ได้มีการสั่งแล้วนะคะ ว่าให้ช่วยเหลือเยียวยาจ่ายรายละ ห้าพัน บาทนะคะ เพื่อเป็นทุนสำรองในการดำรงชีพค่ะ จะเป็นกลุ่มไหนนั้นนะคะ ที่ได้รับการเยียวยาในส่วนเงินตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารการเยียวยาต่างๆค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานคร หรือสบคกทม ครั้งที่ สี่สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ประชุมสบคกทมได้หารือถึงการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งสำนักพัฒนาสังคมได้จัดทำโครงการค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการสนับสนุนทุนประกอบอาชีพเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ประสบปัญหาเดือดร้อนสูญเสียงานหรือเสียรายได้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครขอให้สำนักงานเขตสำรวจผู้ค้ารายย่อยที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนประกันตนกับสำนักงานประกันสังคม
จึงขอ
สำนักงานเขตละ สองร้อย ราย เพื่อรับเงินช่วยเหลือเยียวยารายละ ห้าพัน บาท ทั้งนี้เพื่อเป็นทุนสำรองในการดำรงชีพของประชาชนต่อไป และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางประชาชาติธุรกิจนะคะได้ลงเอาไว้เมื่อ เร็วๆนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถไปหาอ่านกันได้นะคะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายคนนะคะที่อยู่ในระแวกกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีนะคะ ได้รับการเยียวยาในครั้งนี้ด้วยค่ะขอขอบคุณนะคะ แหล่งข้อมูลข่าวสารจากประชาชาติธุรกิจนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเยียวยานะคะ ทางช่องจะรีบมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ